ด่วนคลังแจงแล้ว เงินดิจิตอลเฟส 3 แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มแรก กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ มีอายุ 16 ถึง 59 ปี และกลุ่มที่ 2 นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ แต่มีข่าวดีนั่นก็คือสำหรับเฟส 3 กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเป็นเงินสด 10,000 บาท กดเงินสดออกมาใช้ได้เลยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลเฟส 3 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะสำหรับเงินดิจิตอลเฟส 3 จะมีทั้งผู้ที่ได้รับเงินสด และผู้ที่จะต้องรับเป็นเงินดิจิตอลนะคะ นั่นก็คือสำหรับการแจกเงินดิจิตอลเฟส 3 ตอนนี้ก็มีความชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่านายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้าแล้วก็ยืนยันว่าจะมีการแจกเงินดิจิตอลเฟส 3 โอนให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 และมีอายุตั้งแต่ 16 ถึง 60 ปี มีอยู่ทั้งหมด 16 ล้านคน รวมถึงกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มเปราะบาง มีอยู่จำนวน 1 ล้านคน ซึ่ง 1 ล้านคนนี้นะคะ เตรียมเฮรอได้เลย เนื่องจากว่าได้รับเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้แน่นอนค่ะ ส่วนสำหรับที่บอกว่าเฟส 3 ใครที่จะมีสิทธิ์ถอนเงินสดออกมาได้บ้างหลายๆคนถามมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยืนยันจากทางกระทรวงการคลังแล้วนะคะว่ามีเพียงแค่ 2 กลุ่มเท่านั้นที่จะได้รับเป็นเงินสด นั่นก็คือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนกับกลุ่มร้านค้านะคะ แต่สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนั้น จะได้รับเป็นดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ แล้วก็จะมีการโอนให้ในช่วงไตรมาสที่ 2 อย่างเร็วสุดก็เป็นช่วงเมษายน อย่างช้าสุดก็จะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ได้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตอันนี้ไม่สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้นะคะสำหรับร้านค้าที่ถอนออกมาได้ตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังเตรียมที่จะทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ จากเดิมที่คิดว่าจะมีการจ่ายเป็นเงินสดเมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบ 2 ก็อาจจะผ่อนปลนให้นำเงินดิจิตอลวอลเล็ตออกมาใช้ได้รวดเร็วขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ อันนี้แน่นอนยืนยันแล้วนะคะ จากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เองว่าสามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย 10,000 บาท แต่เงื่อนไขก็คือจะต้องดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักรอไว้นะคะ นั่นก็คือนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า สำหรับการตรวจสอบแยกกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนหลังจากจะมีการประกาศขั้นตอนว่าต้องดำเนินการอย่างไรนะคะคาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาอีกไม่เกิน 2 เดือนต่อจากนี้รวมถึงรายละเอียดต่างๆเพื่อยืนยันว่ากลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นต้องไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะคะก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องได้เงินพร้อมกับกลุ่มเฟส 3 ที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า อาจจะได้หลังจากที่จบจากกลุ่มเฟส 3 ที่ได้เป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้วนะคะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนถึงจะได้รับเงินสด 10,000 บาทแต่ว่ายังไงก็ตามได้รับเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้เลยแน่นอนหลายๆคนก็ถามนะคะว่าจะดูยังไงล่ะว่าไม่มีสมาร์ทโฟนตรงนี้เนี่ยเขาก็อาจจะดูจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราอย่างเช่นโทรศัพท์เราเนี่ยถ้าหากว่าเป็นคนที่ใช้แบบปุ่มกดอันเนี้ยไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แต่ถ้าหากว่าโทรศัพท์ที่เราใช้งานนั้นมีอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็ย่อมหมายความว่าเป็นแบบที่มีสมาร์ทโฟนแน่นอนนะคะหรือว่าเขาอาจจะมองจากการที่เราลงทะเบียนเงื่อนไขของโครงการต่างๆของภาครัฐอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งอันนี้เนี่ยก็หมายความว่าจะต้องมีสมาร์ทโฟนแน่นอนแต่ว่าตรงนี้เขายังไม่ได้แจ้งออกมานะคะว่าเขาจะมีการพิสูจน์ยังไงว่าคนคนนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับข่าวดีก็ยืนยันว่าได้รับเป็นเงินสดแน่นอนแต่จะลงทะเบียนเมื่อไรเดี๋ยวจะมีข่าวสารมาแจ้งหลังจากที่เขามีการประกาศออกมาค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ